ดังๆชื่อ
กราบหลวงพ่อเจ้าค่ะ หนูชื่อนางกัลยารัตน์สินจันทร์มาจากจังหวัดตรัง
มาจากตรัง
หนูตั้งใจจะมาชดใช้หนี้กรรมที่หนูได้เคยกระทำมา
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหาชีวิตก็คือหนูติดขัดทุกเรื่อง ทุกอย่าง และหนูก็ปวดขา หนูไม่ค่อยสบาย
สุขภาพก็ไม่ดี
ไม่ดี หมดแล้วอ่ะหลวงพ่อ
การเงินก็ไม่ดี
หนูยอมรับแล้ว
การงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดี
ไม่ดี มันไม่มีอะไรดีเลยหลวงพ่อ
หมดแล้วท่านเทวดา มีเรื่องเด็กทำแท้งหนึ่งคนท้องนกนอกมดลูกอีกหนึ่งคนกุมารอีกสองคนยังอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย อยู่ด้วยเลยนั่นแหละ
อยู่และให้ผลร้ายหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละนะ ปั่นป่วนหัวแหละคราจิตใจหนาสับสนไปหมดเอ๋ย
อ่าตอนนี้ก็สับสนอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ขอ ขอ แก้ไขขอชดใช้ขอขมากันไปเลย
ชดใช้ให้เด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วหมด
ชดใช้ให้กันนั่นแหละหนอ สร้างบุญกุศลแหละพอ รักษาศีลหนอให้เด็กไปเกิดแล
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยเด็กต้องการเท่าไหร่ยังไง
เด็กสองคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
เด็กสองคน
สามสิบวันเลยนั่นแหละ
กูมา
กุมารอีกสองใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
อีกยี่สิบวันนั่นเอ๋ย
ทั้งหมดห้าสิบวันเลย ขอบอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินไม่มีทองเลยนะ
มันมีอ่ะหลวงพ่อ แต่มันไม่ไม่หลายบาท
มีแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
มีไม่เยอะ
มีน้อย
จ้า
มีไม่เยอะเพราะว่าถูกสกัดการเงินไป
ครับ
นานแล้วใช่ไหม
นานเลยจ้ะ
ไม่ค่อยจะมีอะไรแบบเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ติดติดขัดขัดมาตลอดเลย อ้าวขอเชิญท่านเทวดาช่วยบอกด้วยเด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ครับหลวงตา
อ้าวเธอเป็นลูกแท้ใช่ไหม
ครับ
ลูกแท้ลูกแท้ง
ลูกแท้ลูกแท้งนะครับ
มันมีลูกลูกมดลูกนอกมดลูกอีกหนึ่งคนน่ะ
ก็แท้งทั้งคู่แหละหลวงตา
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งหรือว่าท้องสองชาย
ทั้งสองชายเลยหลวงตา
สองชายกุมารอีกสองเป็นสี่ชาย
ใช่ครับ
โอเคสี่ชายกินอะไรกันบ้าง
กินอะไรหลวงตา
บอกมาเลย
กินหมูหันอ่ะ
ตายซะก่อน
หมูหันเมืองตรัง
มัน
ใช่ จ้างอร่อยนะหลวงตา
เข้าใจมันไม่มีตังมานี่ยังไม่มีจะตังมาเลย
ขายถังแก๊สมาหลวงพ่อ
ขายถังแก๊สมาค่ะ
ถังแก๊สอะ
จริง เนี่ยมาขออโหสิกรรมโดยเฉพาะเลย
เรียกว่าเหมือนกับ
มาใช้หนี้ให้โดยเฉพาะเลย
พระเจ้าตากสินทุบหม้อข้าวเลยนี่ทุบถังแก๊สเลย
<laughs> ทุบถังแก๊ส
ไม่กินทั้งที โอ้หลวงตา
อ่ะมันไม่มีเงินจะทำไงล่ะ
ปลอมหมดเลย
เสือปลอม
อ่ากินหมูปิ้งแล้วกันหมูหันจะไปหันมันเลยกินหมูปิ้ง หมดตัวไปแล้วไงอ่ะถังแก๊สต้องขายแล้วจะอะไรอีกอ่ะ
เอาไปขายให้หมดเลยบ้าน ตา
บ้านของเขาหลวงพ่อหนูไม่มีบ้านอยู่
อ๋อจะ บ้านก็ไม่มีด้วย
ขายบ้านเขาไปเลยไปซื้อหมูหันเลยหลวงตา
เอาเอาอย่างเงี้ยณเวลาเนี้ยมาก็แบบว่า มาตายดับหน้าแล้ว เท่าที่มีงบ จากหมูหันเป็นหมูปิ้งไปก่อน
แข็งที่เป็นเลยหมูปิ้งอะหลวงตา
แข็ง
ไม่เหมือนหมูหันนะหมูหันมันกรอบนะหลวงตา
เหรอ
ปันนี้เลยถ้าว่าแม่ปฏิบัติได้ได้เสร็จเรื่องเรียบร้อยกลับไปถึงบ้านแม่จะเจอหมูปีง่ายแต่ไม่ได้ระบุว่ากี่บาท นั่นในหมูย่าง
ตอนนี้ไม่มีเงิน
หมูย่างเมืองตรัง
คือตอนนี้มันปัญหาคือเงินมันไม่มี
ปฏิบัติได้เสร็จเรื่องก่อนแต่ว่าฮันเนี่ย
เออ
รับปากแต่ว่าซื้อให้เนี่ยไม่รู้กี่บาทเหงาต่างตัวเลย
อ๋อที่นั่นเนี่ยมันมีหมูหมูหมูมัน
มันมีหมูย่างเมืองตรัง
มันหมูย่างเมืองตรัง
หมู
เจ้าค่ะหลวง
ไงครับ
ย่างตัง
พ่อ
เขาดังไง
เหรอโอ้โคตรดังเลยเนี่ย
นั่นแหละก็มองหันอยู่ทุกวันหนูรู้นั่นแหละ
ใช่เขาถึงอยากกินไง
เหรอ
หนูก็อยากกินอยู่
นี่ก็ยังไม่ได้กิน
หนูยังไม่ได้กินเลย
แล้วมันตัวกี่ตังวะ
ถ้า
กิโลสี่สี่ห้าร้อยอะหลวงพ่อ
กิโลละสี่ละห้าร้อย
โอ้โห
ต้องโดนนู่นแหละรางวัลที่สามนู่นแหละหลวงพ่อ
มัน มันไม่เหมือนกรุงเทพนะครับกรุงเทพมันจะหมูตัวเล็กๆหั่น
แค่หมูเออ
แต่นั่นมันหมูเป็นร้อยร้อยโลละหั่น
หมูเหรอโอ้โห
ถ้ามีรางวัลที่สามอะสบาย
เหรอ
จ้า
รางวัลที่สาม
แต่ว่านี่แหละจะซื้อลอตเตอรี่
อะไร
อ่า
หนูก็ไม่ซื้อ
หมู
จ้า
หมูปี้
ตาไม่เมตตาหน่อยเหรอ
กิโลหนึ่งก็สี่ห้าร้อย
หลวงตาเมตตาไม่ได้แล้วเพราะว่า
ร้อยกิโลเท่าไหร่
ถือว่าหลวงตาบิณฑบาตให้ลูกๆหลานๆตาดำๆสักหน่อยน่ะ
มันไม่มีหมูหันที่ไหนมันมีขายวะ
มีเยอะแยะเลยหลวงตาสั่งตรงเมืองตังเลยหลวงตา
กรุงเทพนะมี
เลย
สั่งจากตรงจากเมืองตังเหรอ
ตัวตั้งไล่ปั้นหนึ่งเหรอ
อ่าอ่าสั่งมากิโลหนึ่ง
ช่วยหลวงตา
รู้แล้วแหละนั่นแหละคุยกันตั้งแต่บนรถไฟนั่น
เหรอ
ตั้งสี่เหล่าทัพนั่นแหละหลวงพ่อรถไฟกระบวนนั้นน่ะนึกดูไม่ไม่ไม่ให้ใครนั่งเลยที่นั่งนั้น
หุบพัก
อ้าวเขามีเขามีสั่งออนไลน์เปล่าวะ
เออเออเออ
มีหลวงตามี
ไม่ มีเขาบอกมี
มีเหรอ
<laughs> ผมไม่รู้
มีสั่งออนไลน์เปล่าวะสั่งแล้วก็มาส่งมา หมูกรอบ
หนูสั่งใครได้มั่งอ่ะหลวงพ่อ
ส่งข้ามประเทศมาไอ้ส่งข้ามจังหวัดมา
หนึ่งกิโล
เดี๋ยวเอาเอาอย่าอย่าอย่า
โทรไปถามที่บ้านได้ไม่มีส่งให้มันรีบส่งมาเลย
เออที่บ้านส่งให้ก็ได้
เออเจ้าจอมจะสั่งปลาหลาไม่นะ เอาไหมจอม
เอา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 
นะจอมนะ
เอาอะไรหรือว่าอะไรไงเขามาปิ้งกันเองมาย่างกันเองวะมันไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ครับเขาทำมาเรียบร้อยมันมีอยู่หลวงพ่อ
อ๋อเป็นเสียบเรียบร้อยเลย
ขนาดพวกเค้กเมืองตรังไม่มีส่งมาเลย
เหรออ่าไปถามดูเขาอาจจะมีก็ได้ เอามาโลหนึ่ง
ค่ะก็คือไม่ได้กินต่อเช้ากว่านั้นแต่หวานะต้อง
ไม่
ก็ก็
ต้องเกลี่ยก่อน
เป็นไร
ส่งมาสมมติมาถึงเย็นก็ตอนเช้าอุ่นแล้วก็
ได้ได้ได้ขอให้มันเห็นเป็นหมูหมูย่างหมูหันนะตามนี้
ทำให้เขา
ได้รูปมาก็ได้จริง
อ่า
หนึ่งกิโล
ๆจ้ะ
ตามนี้อ้าวต่อไปกิโลอีก
พอแล้วหลวงตา
พอละอ่าอ่าอ่า
ว่าแล้ว
หวาแล้วนี่เวลาเก้รถอันนั้นเลยเด็ด
เอาข้าวเหนียวสักหน่อยไหมกินกับหมูย่างเหมือนกัน
หันมองเด็ลูกไอ้นั้นป้ายรถไอ้หมูย่างอ่ะหมูย่างไอ้ป่ายางที่นายงอ่ะหลวงพ่อ
เหรอ
โอ้นายโย
แถวแถวบ้านเหรอ
ใช่ ไม่
อำเภอนายงนะ
ที่ขี่ทุกวันที่เห็นร้านหมูย่างอ่ะ
เหรอ
อันเล็กๆไม่เอานะจะมองแผงใหญ่ๆอย่างเนี้ย
<laughs> กับเขาก็ได้แหละ
เหรอ
จ้ะตู้รถไฟตู้นั้นได้หนูหมดเลย
เอาไปถังแถวนั้นมา ตามนั้นน่ะ
ไม่ตู้รถไฟที่มา
อันนั้นแหละแล้วลองดูว่าขามเขา
นี่ถ้าท่านบรรดาท่านท่านไม่ชวนหนูมาหนูไม่มีโอกาสได้มาหลวงพ่อฝ่าอุปสรรคเยอะแยะเขานั่นแหละที่ด้วยช่วยเหลือหนู
อ่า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 เพื่อมันจะกินหมูย่างตามนี้
หมูย่างอย่างเดียวใช่ไหม
อ้าว
ขนมเซเว่น
ขนมนมเนยเซเว่นไปนิดหน่อยแล้วก็เสื้อผ้าชื่ออะไรบ้างก็ยังไม่มีบอกชื่อกันเลย
เชื่อเลยครับหลวงตา
ใช่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ก็ได้ครับ
อ่าลูกลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่
ครับ
เอาเสื้อผ้า
เสื้อผ้าหลวงตาใส่ได้หมดอะไรก็ได้
อ่าชุดเด็กผู้ชายสี่คน
ค่ะ
ตามนี้ห้าขวบเจ็ดขวบ ขายถังแก๊สแล้วหักลบแล้ว
ไม่เป็นไรหลวงพ่อก็ อามากวนอิมบอกจะเอากี่ลูกก็ได้ถ้ากลับไป
อ่าอ่าอ่า เอาเป็นว่าเสื้อผ้าแล้วปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
เอาอะไร
ปล่อยปลาไหลกับปลาหมออย่างละสิบตัวก็พอแล้วหลวงตา
ตายทันที
ขอบคุณ
ปลาหมอปลาไหลอย่างละสิบแผงเปล่า
ไม่แพงหรอกครับ ตัวห้าบาท
อย่างละสี่ตัวก็พอเพราะมีสี่คนเองนี่พอป่ะ
สิบตัวเดี๋ยวมันตายหลวงตา
เดี๋ยวมันตาย
ไม่ตาย
แพงแพงไหมที่สั่งกันมา
อ่ารับรายการไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ปลาแพงไหมที่สั่งเข้ามา
เรียบร้อย
สิบ ตัวละสิบบาท
สังฆทาน
สี่สิบตัว
สองชุด
ชุดไหนหลวงตา
สองชุด
ครับ
โอเคโอเคจบไปก่อนเดี๋ยวไปเรียกรายชาวบ้านเขา <laughs> ตามนี้ อ้าว
พร้อมบวชเมื่อไหร่แม่
มาตั้งแต่วันศุกร์พร้อมตั้งแต่โน่นแหละตั้งแต่ผ้าอยู่ในกระเป๋าอะลูก
บวช นี่ก็เดี๋ยวก็บวชต่อตามไปเลยนะโอเค
จ้า
นี่มาร้อนในวันอะไรวันศุกร์เหรอ
ตั้งตั้ง
วันศุกร์ครับครับ
นั่นแหละบอกว่า อ่าคลานเข้าหาหลวงพ่อวันนั้นบอกถ้าไม่มีที่นอนหนูก็จะนอนที่โคนกล้วยนั้นก่อนจ้ะ
คนกล้วย กลางถนนคนกล้วยแถวนั้นนะครับ
เทวดาก็เลยเมตตาหาหาที่ให้หนูได้
เนี่ยเขาเรียกว่าคนใต้จริงใจ
ให้พัก
จริงใจ
หนักเร่งงาน
นักเลง
นักเลง
อืมหนักเร่งใช่ไหม
อ่ะดีมากตั้งใจปฏิบัติให้เขาห้าสิบวัน
จ้ะ
ไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะหลวงตา
ใช่
ไปงานนู้นต่อนะ
เขาเชิญหรือเปล่า